สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปเต้อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ short game แต่ว่าจะเป็นหมวดเรื่องของข้อผิดพลาดในการเล่นและ ผมเชื่อว่าหลายคนเล่นลูกสั้นแล้วมีปัญหา นะครับ เช่น ตีไม่แม่นลูก ตี shank หรือว่าโดนหลังลูกก่อนนะครับ ปัญหาพวกนี้ มันเป็น ปัญหาที่ เกิดขึ้นกับนักกอล์ฟมือใหม่หลายๆคน หรือว่าแม้กระทั่งคนที่เล่นกอล์ฟมาดีแต่ว่าพลั้งเผลอ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหมวดพวกนี้มันมีอะไรบ้าง ซึ่งผมจะค่อยๆทำไปทีละเรื่อง ทำทีละขั้นตอนนะครับ อธิบายไปทีละอย่างว่าโอเค ลงหลังลูกมันเกิดจากอะไร ตี top เกิดจากอะไร แล้วตี shank เกิดจากอะไรนะ วันนี้เป็นตอนแรกของการแก้ไขเรื่องพวกนี้ จะขอแนะนำเรื่องของการลงหลังลูกก่อน หรือว่าตีแล้วมันไม่แม่นลูกเข้าลูกไม่ได้ คำว่าลงหลังลูกหมายความว่าเราตีลงไปปุ๊บหน้าเหล็กเราไปโดนพื้นก่อนก่อนที่จะโดนลูก การลงลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้เราสูญเสียระยะ แล้วบางทีเนี่ยพอโดนพื้นเสร็จปุ๊บหน้าเหล็กเราปิด หรือว่าไปเปิดตอนโดนลูก มันก็ทำให้เราเสียทิศทางได้เช่นเดียวกัน ช็อตแบบนี้ห้ามเกิดบ่อยๆ เกิดบ่อยๆ มันทำให้คุณขาดความมั่นใจ ทำให้คุณไม่กล้าลงเหล็ก ทีนี้แย่กันไปใหญ่เลย โอเค หลังลูกนะเกิดจากอะไรนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ เอาไปข้อที่1ก่อน หลังลูกเกิดจากการยืนที่ผิดวิธี แล้วก็การถ่ายน้ำหนักที่ ไม่มีความจำเป็น โอเค โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเรายืน set up ลูกสั้น เรายืนแค่บนถึงช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ เปิดปลายเท้าซ้ายออก ผมแนะนำว่าให้น้ำหนักลงเท้าซ้ายประมาณสัก 80% นะครับ แนวกระดูกสันหลังเอียงขวาเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้คือยืนตรง ดันก้น ย่อเข่า พิงกำแพง จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตำแหน่งมือนะครับ อยู่ตรงต้นขาซ้ายด้านใน เป็นลักษณะแบบนี้ เวลาที่เราเล่นลูกสั้นข้างกรีน ชื่อมันก็บอกแล้วว่าข้างกรีนแสดงว่าเราไม่ต้องการ น้ำหนัก หรือว่าไม่ต้องการระยะในการตีแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการความแม่นยำในการเข้าลูก แล้วก็ส่งบอลเข้าไปหาเป้าได้ การเล่นลูกสั้นที่ดีนะครับ เราไม่ควรที่จะต้องถ่ายน้ำหนัก นะ ความคิดคืออย่าไปถ่ายน้ำหนัก เอางี้ละกัน เอาง่ายๆนะ เพราะมันข้างตีนละ set up ปุ๊บขึ้นมาเลย 1 2 ขึ้นมากขึ้นน้อยอยู่กับระยะทางที่เราต้องการ แต่ว่าโดยปกติเวลาผมเล่น ผมจะไม่ถ่ายน้ำหนัก ผมจะยืนอยู่บนเท้าซ้ายเท้าเดียว อารมณ์เหมือนกระต่ายขาเดียวอะ ยืน set up เสร็จปุ๊บ ขึ้นปุ๊บ ขากลับ หมุนตัว แล้วเข้าไปหาลูก นี่คือวิธีการเล่นของผม ซึ่งผม make sure ว่าผมจะไม่หลังลูก แต่หลายคนเวลาเล่นลูกสั้น พอยืน set up เสร็จปุ๊บ พอขึ้นไม้ปุ๊บ มีการถ่ายน้ำหนัก ย้ายมาทางขวา หรือเรียกว่า sway ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ คือขาไป sway ไป ขากลับมันก็ต้องสเวกลับหรือว่าย้ายน้ำหนักกลับ แต่ว่าถ้าเกิดสเวไปแล้วขากลับตัวไม่กลับใช้แต่มือกลับมาอย่างเดียว เหล็กมันก็จะลงที่พื้นก่อนที่จะโดนลูก ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครตีหลังลูกนะ เอาวิธีนี้ไปตรวจสอบตัวเองดูก่อน ว่าขึ้นมาแล้วมีการถ่ายน้ำหนักไปทางขวาหรือเปล่า ถ้าเป็นลองเปลี่ยนดู ยืนเท้าซ้าย 100% หรือว่า 80% ขึ้นไป ขึ้นไม่ต้องถ่ายลงปุ้งหมุนตัว แล้วก็มีท่าจบ หลังลูกจะหายไปครับ ส่วนตอนต่อไปก็ยังเป็นหมวดหลังลูกอยู่นะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข้อมือและ หรือว่าความรู้สึกในการเข้าลูกแล้วว่า เอ๊ะ มันก็ทำให้เราลงผิดวิธีได้นะ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ สวัสดีครับ